สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Riding Test on Track นะครับ ทริปนี้เรามากัน เรียกว่าซ้ำอาการคันนะครับของใครบางคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณดิเรกอาชาวงศ์นะครับแล้วก็คุณทศพลคาบเมืองสองเช่นเคยครับ
ครับ
เที่ยวนี้เรามา รำลึกความหลังกันดีกว่า
รำลึกความหลังใช่
อ่าเพราะว่ารถที่เราขับขี่ในเที่ยวนี้นะครับ เป็น NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นะครับ ตัวแข่งหมายเลขหนึ่งที่คุณดิเรก ใช้สร้างชื่ออ่าจนกลายเป็นตำนาน
ใช้อยู่ประจำอ่ะ
<laughs> ครับ ก็ย้อนรอยนิดนึงว่ารถคันนี้ใช้ใช้แข่งในช่วงปีจนถึง
เอ่อคันนี้ใช้ในอยู่ช่วงประมาณปีอ่าหนึ่งเก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดประมาณนั้น
อ่ะ
แล้วก็เอ่อ แข่งมาจนถึงปีประมาณสักสองพันโดยประมาณ ครับ
มิติตัวรถรวมถึงการปรับเซต
อืม อืม
ที่คุณดิเรกบอกเมื่อกี้ว่า
อืม
พอได้มาเทียบกับรถที่ได้ปรับเซตในปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบัน อืม
รู้สึกว่าเอออะไรมันผิดที่ผิดทางไปเยอะ
ใช่ก็คือคือรถรถเองเมื่อก่อนต้องต้องต้องยอมรับว่าเราเราถูกสอนถูกสอนมาลักษณะการขับขี่ที่จะต้องอ่าเวลาเลี้ยวต้องกอดไปกับตัวรถ
ฮะ ครับ
นั่นคือนั่นคือ choice หลักที่เราได้รับมาจากรุ่นพี่ๆ
ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าอ่าเป็นการที่จะปรับเซตเลียนแบบรุ่นพี่ด้วยทีนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกแฮนด์เองไม่ว่าเป็นพักเท้าเอง มันก็จะออกสไตล์แบบอ่าหนีบๆนิดนึงมันจะออกหนีบๆหนีบๆตรงนี้มันก็เลยอ่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังบอกว่าเอ้ยขี่ง่ายสบายคล่องทุกอย่างทำอย่างที่เราต้องการ
อืมฮึ ฮะ อ่ะ อ่า
แต่พอย้อนหลัง
แล้วที่ <laughs> แล้วกลับมาขี่วันนี้เป็นยังไง
<laughs> ย้อนกลับมาอีกสิบกว่าปีเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ไปได้ยังไงเนี่ย
อีกท่านหนึ่งครับ คุณทศพล
ครับ
เป็นยังไง ไหนลองเหลาให้ฟัง
ถูกขี่ถูกให้ขี่เป็นคนแรกนะฮะ <laughs> หลังจากพี่เหล็กรู้สึกว่าพี่เหล็กจะเอาไปวอร์มให้รอบหนึ่ง เราก็วันๆอยู่เพราะว่ากับรถสองจังหวะเนี่ยก็คือ บอกสารภาพตามตรงเลยว่าตัวเองเกิดมาในยุคสองจังหวะก็จริง แต่ว่าการสัมผัสรถแข่งของผมเนี่ย
ฮะ
ผมมาสัมผัสในยุคสี่จังหวะไปแล้ว
อืม
ทีนี้ เรามานั่งขี่รถของคนอื่นอีกแล้ว แล้วเป็นรถสองจังหวะด้วย แรงครับบอกได้คำเดียวว่าแรงแล้วรถมีการ control ที่ง่าย ถามว่าเนี่ยรถแข่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่ว่า เอ๊ะทำไมเราขี่ได้ง่าย ปรับตัวเข้ากับเขาได้ง่าย ต่างกับรถสี่จังหวะ ซึ่งมี engine มีอะไรเยอะนะฮะกลายเป็นว่ารถสองจังหวะเป็นรถที่ขี่ง่ายสำหรับผม
มันเป็นรถที่สั่งงานง่าย สั่งงานง่ายมาก
อืม อืม
คือเราสามารถจะบังคับบังคับตัวรถได้ทั้งหมดว่าเราจะต้องการจะเลี้ยวเลี้ยวไปทางไหน หรือว่าถ้าโอเวอร์เราก็สามารถจะดึงรถมันกลับมาได้นั่นคือการสั่งงานง่ายของของของตัวรถ
อืม ครับ
มันรู้สึกมันพอดีนะว่ามันพอดีถ้าเกิดว่าสำหรับตัวผมนะถ้าขยับ ขาอีกนิดนึงขยับตรงแฮนด์อีกหน่อยนึงผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยผมพอดีผมขี่สนุกมากกว่านี้
สำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังยังอยู่กับการ ปรับตัวให้เข้ากับช่วง ที่เขาบอกว่าต้องกอดรถนะครับ
ห้ามห้ามแก้นะห้ามแก้ด้วย <laughs> ต้องปรับตัวเข้าหามัน
เพื่อจะซึมซับความรู้สึกของหมายเลขหนึ่งในขณะนั้นครับ ผมต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ครับ ต้องขี่ในสเปคที่แชมป์ดิเลกเนี่ยขี่ให้ได้ ซึ่ง
วอร์มไปเยอะมาก
ต้องบอกว่ามันเมื่อกี้ ช่วงที่ warm เนี่ยผมได้ warm ไปนานมากไม่ได้เค้นเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรเลยนะครับ
อ่า
หา ตำแหน่งการขับขี่ที่ ที่จะทำให้รู้สึกว่าขี่รถคันนี้ให้มันธรรมชาติและก็ smooth ที่สุดนะครับ ซึ่ง มิติของรถเนี่ยผมว่ามันเป็นยุคตีโป่งนะ คือเครื่องยนต์น่ะมันสองจังหวะมันเล็กๆนะ
อืม
มันจะต่างกับยุคนี้ที่เป็นแบบว่า เครื่องใหญ่นะ แต่ว่าพยายามจะบีบจะหดจะแบบเหมือน
อืม
ให้มัน
จะแทบจะรีดเป็นแพ็ค
อ่าอ่า
ใช่
สุญญากาศกันอยู่แล้วนะครับ แต่ยุคนั้นน่ะเครื่องนิดเดียวนะครับ แต่ว่าตัวรถนี่ดูใหญ่โตมโหฬารมาก แล้วความรู้สึกในการ พอเข้าไปคล่อมขี่แล้วเนี่ย มันบาง รถเนี่ยบางแน่ๆช่วงเบาะแล้วก็ช่วงพักเท้าความกว้างของมันเนี่ยบาง
อืม
มันทำให้ แฮนด์เนี่ย หนีบลงเข้าไปอีก ก็จะ ถ้าความเห็นผมนะผมว่ามันเป็นการปรับเซตที่ดูจะ ขืนธรรมชาติไปนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องขอคารวะนักแข่งในยุคนั้นเพราะ นักแข่งในยุคนั้นปรับไปในทิศทางเดียวกันแล้วขี่เร็วมากกันทั้งหมดเลยวันนี้เราอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงสุดๆของ
ทั้งหมด
power นะครับเนื่องด้วยอายุ
หนึ่ง
อายุสองแล้ว
อายุของรถ
อ่า
ก็
นะครับแล้วก็
อ่าอุปกรณ์เรื่องเกียร์เองมันไม่สมสมกับสนาม
อ่า ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าเท่าที่ได้ได้ เท่าที่ได้สัมผัสช่วงที่หมื่นหมื่นนิดๆนี่โอ้โหหวานจับ
หมื่นอัพ
เสียงมัน
ดึงแรงหวาน
แหม
สนอหูมาก
เจี๊ยบ
ใช่ใช่ใช่ประทับใจมากครับครับ
เรานึกถึงจริงๆนะเวลาเขาขี่อ่ะสมัยตอนที่เขาแข่งแล้วเรายังดูทีวีอยู่
อ่า
ผมมั่นใจว่าชั่วโมงนะผมยังดูทีวีอยู่ นึกถึงเลยว่าเนี่ยเขาบิดออกไปตรงเนี้ยโค้งเนี้ยสนามเนี้ย มันเป็นยังไงบ้างที่เราดูทีวีอ่ะแล้ววันเนี้ยเรามาขี่เองอารมณ์เขามาเลย
คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับ ข้อมูลนะครับจากการย้อนอดีตของพวกเราไปพอสมควรนะครับถ้ารุ่นนักขี่หรือคนที่ติดตาม สามสิบ อัพผมว่าความประทับใจนั้นยังไม่ลืมเลือนแล้วก็วันนี้เรา
มาแน่นอน
ได้นำพากันมาสัมผัสความรู้สึกของสุดยอดนักแข่งที่มีอยู่ในรถแข่งคู่ใจของเขาถึงแม้มันจะผ่านวันเวลามาเนิ่นนานนะครับแต่ว่าด้วยความประทับใจด้วยเทคโนโลยียุคนั้นนะครับมันก็สะท้อนเป็นข้อมูลให้ปรับพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ Test on Track โดยนิตยสาร Riding นะครับ ฉบับหน้าครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
ับ